ภาพดีต้องมาก่อนค่ะ
อ่าเล็กหญิงเล็กชายจะมานำเสนอนะคือจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเสนอไปว่าเอาเมล็ดลำไยเนี่ยมาทำยา
ค่ะ
อ่าแก้ปวดข้อปวดเข่า ปรากฏว่าคนใกล้ตัวและคนที่เอาไปใช้เนี่ย ได้ผลดีมากๆเลยได้มีการเมสเซจมาบอกแคปมาบอกเยอะแยะหมด
ค่ะ ค่ะ ใช้แล้วได้ผลจริงๆค่ะ
คือเมล็ดลำไยหลังจากกินเนื้อเขาแล้วเนี่ยเนื้อเขาก็มีประโยชน์เยอะนะ
ค่ะ
เมล็ดเนี่ยอย่าทิ้งหลายท่านไม่ทราบเลยนะว่าเป็นยาสุดวิเศษเลยยาเคมียังสู้ไม่ได้นะเพราะเขาไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
สรรพคุณเขาคือเขาจะมีสารรองกันนอยซึ่งเป็นที่ยอมรับของวงการแพทย์เภสัชต่างๆตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แก้ปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อมลอง ปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อขึ้นเขาลงห้วยหรือออกกำลังกายหนักๆเนี่ยปวดเส้นปวดเอ็นเนี่ยใช้ได้เกือบหมดเลย
รูมาตอย ค่ะ ค่ะ คนที่นั่งสมาธิแล้วคือปวดเข่าปวดข้อกระดูกดังก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดเข่า ใช้ดีเลยฮะแล้วก็ป้องกันกระดูกเข่าอ่อนกระดูกอ่อนของเสื่อมของข้อเข่าด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้วิธีทำทำอย่างไรเดี๋ยวจะบอกกัน
ค่ะ เราก็ใช้ เมล็ดของเขานะคะอ่าถ้าใช้เหล้านะคะ ขวดใหญ่ก็ใช้ร้อยเม็ดแต่ถ้าขวดเล็กใช้ห้าสิบเม็ดตำแค่พอแตกนะคะ
ล้างให้สะอาดตากแดดให้แห้งก่อนนะล้างให้สะอาดตากแดดให้แห้ง
อ่า อ่าทีนี้อ่าค่ะเราก็มาตำกัน
ตำพอแตกไม่ต้องละเอียดยิบนะพอแตก
ค่ะ
เปลี่ยนแผนหน่อยไม่ไหวกระเด็นแล้วกันเวลาตำมันกระเด็น
<laughs> อ๋ออย่างนี้ง่ายกว่า
ทุบเลยฮะเนี่ยอย่างนี้นะง่ายเลย
ใส่ถุงแล้วทุบ
ใส่ถุงแล้วทุบฮะเพียงแต่ให้มันแตก
อ่า
ไม่ต้องแหลกนะอ้าวนี่ใช้ได้แล้วอ่าเนี่ยแตกแตกเป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ขวดโหล
ปึ๊บ ใส่ขวดโหลเลยเพื่อดอง
เนี่ยนะคะ นิดหนึ่ง
อืม เวลาใช้เราก็จะกรองหรือไม่กรองก็ได้มาทา
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อ่า
ดองประมาณสัก
โอ้ย
อาทิตย์หนึ่งขึ้นไปอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้ายิ่งนานยิ่งดีนะเดือนสองเดือนสามเดือนได้หมดนะอ่าไม่เป็นไรประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราลวกไปเอง
อืม ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เท
เทเหล้าลงไปเลยนะฮะ
ทำง่ายมากเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ
ง่ายฮะ แล้วได้ผลดีด้วยเป็นสมุนไพรที่ปลอด จากสารเคมี
ค่ะ
เนี่ยผมซื้อมาเยอะเลยทั้งทำทั้งแจกทั้งกินเองอะไรเองเนี่ยซื้อมาเยอะแยะเลย
นี่เราเราดองไว้แล้วนะคะ ทีนี้พี่เล็กดองกี่วันคะ เราดองกี่วัน
ดองอาทิตย์หนึ่งถึงเดือนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปอาทิตย์นึงขึ้นไปอ่ะแต่ยิ่งนานยิ่งดีอย่างที่บอก
อืม
นะฮะทั้งกินทั้งทาแต่อันนี้ห้ามกินนะผมหมายถึง
อืม
ลูกอ่ะกิน
คือใช้ทานะคะ
ทาอย่างเดียวทาภายนอกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
โรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่ากระดูกเสื่อมบำรุงกระดูกอ่อน
ค่ะ
ป้องกันกระดูกอ่อนเสื่อมนะฮะ
ค่ะ ไปทำกันดูนะคะ
ดีมากๆเลยครับ